ยังเอ่ยตอนนี้ซิมทูแจกฟรีนะ ใช้แค่บัตรประชาชนเติมเงิน100 บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปซื้อของที่ 7-Eleven นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะชำระด้วยแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันที่สามารถชำระที่เซเว่นได้นะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชัน truemoneywallet นะครับจะทำให้ดูอันนี้คือ 1 แอปส่วนอีก 1 แอปก็คือแอปพลิเคชันของเซเว่นเองนะครับมี 2 แอปที่สามารถชำระที่เซเว่นได้เราจะได้รู้ความแตกต่างกันนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับวันนี้ผมขอมาอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าเจตนาที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่ออยากให้ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Truemoney อยู่แล้วที่ซื้อของที่เซเว่นอยู่แล้วเป็นประจำมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนให้ไปซื้อของที่เซเว่นเนาะ เจตนาเพียงแค่อยากให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับเพราะว่าช่องของผมไม่รับสปอนเซอร์นะครับผมไม่รับสปอนเซอร์คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือคลิปที่ผมอยากทำเองอยากนำเสนอท่านผู้ชมเองเท่านั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ
ถ้าไม่ได้พี่มาทำเองต่อไหม มันจะมาหา เออเดี๋ยวลงไปหา ให้พี่แบงค์ส่ง
อืมอืม โอเคเดี๋ยว กดเข้าไปที่ Truemoney ค้างไว้ แล้วก็จ่ายเงินที่เซเว่น อันนี้เดี๋ยวผมจ่ายชิ้นนี้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะอย่างเดียวนะ
ครับ
หนึ่งรายการนะคะ รับนมด้วยไหม2 ขวด20 บาท
ยังครับ
ได้เนาะ ลูกค้ามีเอา member ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะจ่ายเงินสดหรือว่า True Wallet คะ
True Wallet ครับ
เป็น True Wallet นะ ลูกค้ามีซิมทรูหรือยังเอ่ย ตอนนี้ซิมทรูแจกฟรีนะ ใช้แค่บัตรประชาชนเติมเงิน100 บาทได้คืนโบนัสคืน100 บาทนะ
ครับ
อันนี้เรียบร้อยจ้าจ่ายผ่าน True Wallet
ทีนี้เดี๋ยวผมจ่ายผ่าน แอปเซเว่น
แอปเซเว่นเนาะ
ครับ
อันนี้อย่างเดียวเนาะ
ครับ
อันนี้20 บาทจ้า จ่ายผ่านแอปเซเว่นเลยนะคะ
ครับ
นะ อันนี้20 บาท คุณอนุชาตินะคะ
ครับขึ้นชื่อเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นชื่อเลยค่ะ
อืม
เป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะคะอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ลูกค้านะเรียบร้อยจ้าอันนี้เรียบร้อยค่ะ
ครับ นั่นนะครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะกับหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับ อย่างอื่นหมดเลยครับแล้วก็มาบูโร่
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับการซื้อของที่เซเว่นของผมผมแยกกันเป็นการจ่ายทั้ง True Money และก็แอปของเซเว่นเองเนาะสำหรับการจ่ายผ่าน True Money ของผมผมก็จะได้ขนมอย่างนี้มาแล้วก็บิลนะครับเป็นบิลออกกระดาษให้เราอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้แต้มเข้ามาที่แอป True Money ของเรานะครับอันนี้คือจะได้แค่แต้มเข้าแอป True Money เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราจ่ายผ่านแอปเซเว่นนะครับเราจะได้ทั้ง อะไรนะ True Point ด้วยนะครับ ไม่ใช่ True Point All Point All Point ที่เก็บสะสมในแอปพลิเคชันของ 7 ก็จะได้ All Point ด้วย แล้วก็จะได้ True Point ด้วยนะครับ ได้ 2 ส่วนเลยนะครับสำหรับ True Point เนี่ยเขาจะให้ 1 เดือนเนี่ยไม่เกิน 50 แต้มนะครับสำหรับ True Point โอเคเนาะก็ไปเลือกใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชัน Truemoneywallet หรือมีทั้งแอปพลิเคชัน Truemoneywallet แล้วก็แอปพลิเคชันของ 7 โอ้มันมีหลายแอปนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้อันนี้อันนี้ก็ได้ทั้ง2แต้มเลยทั้ง True Point เอง แล้วก็ All Point ด้วยนะครับ โอเคสำหรับสายสะสมแต้มก็เลือกใช้เอานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ